ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนะคะได้ให้กำลังใจพร้อมให้โอวาทพร้อมกับส่งทัพนักกีฬาจังหวัดภูเก็ตนะคะเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบเก้า ที่จันเกมที่จังหวัดจันทบุรีค่ะ นายโสพลสุวรรณรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตพร้อมด้วยนายธนาวุฒิเพชรระผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดภูเก็ตนายธรรมวัฒน์วงศ์เจริญยศนายกสมาคมกีฬาจังหวัดภูเก็ตร่วมให้โอวาทและร่วมส่งนักกีฬาและผู้ควบคุมทีมซึ่งเป็นตัวแทนของจังหวัดภูเก็ตเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบเก้า จันเกมระหว่างวันที่ เก้า ถึง ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และการแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งชาติครั้งที่ สามสิบเก้า อัญมณีเกมระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จังหวัดจันทบุรี ซึ่งจังหวัดภูเก็ตนะคะได้ส่งนักกีฬาและผู้ฝึกสอนผู้ควบคุมทีมเข้าร่วมการแข่งขันจำนวน สองร้อยยี่สิบ คน ยี่สิบสาม ชนิดกีฬาและส่งนักกีฬาคนพิการชายหญิงนะคะและผู้ฝึกสอนผู้ควบคุมทีมแข่งขันรวมจำนวน สี่สิบเจ็ด คนค่ะ
โดยทางผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตครับได้เป็นผู้แทนกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ การกีฬาแห่งประเทศไทยมอบเงินสนับสนุนจำนวน หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นแปดพันสามร้อยหกสิบหก บาท ให้แก่นักกีฬาจังหวัดภูเก็ตเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ พร้อมกล่าวให้กำลังใจแก่นักกีฬาโดยขอให้นักกีฬาทุกคนมีความตั้งใจ ทั้งในการฝึกซ้อมและหมั่นดูแลสุขภาพให้แข็งแรง มีความมุ่งมั่นและแข่งขันอย่างเต็มความสามารถ มีน้ำใจนักกีฬา รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย และขออวยพรให้ทุกคนประสบความสำเร็จ เพื่อสร้างชื่อเสียงให้กับตนเองและจังหวัดภูเก็ตครับ